สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม ช่อง Kowitchanel เล่าข่าวเกี่ยวกับกระทรวงคมนาคม รฟท.สร้างความมั่นคงทางรางไทย ดันไอเดียผลิตรถไฟใช้เอง อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 นะครับ ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ รฟท.สร้างความมั่นคงทางรางไทย ดันไอเดียผลิตรถไฟใช้เอง ขอขอบคุณข่าวสารจากมติชนออนไลน์เศรษฐกิจนะครับ ปี 2568 การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.ปักธงหลากหลายภารกิจ ทั้งการสะสางปัญหาหนี้สินภายในองค์กร การขับเคลื่อนนโยบายสำคัญ อาทิ โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน รถไฟทางคู่ รถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน ตลอดจนจัดการบุคลากรทั้งรฟท.และ SRT ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับ มีโอกาสพูดคุยกับนายวีริศ อมรปาช ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท. ย้ำว่าปีนี้ รฟท.จะมุ่งพัฒนาอุตสาหกรรมระบบรางของไทยให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับขยายขีดความสามารถการขนส่งทางรางของไทย ให้ก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางรางในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งสิ่งที่รฟท.มุ่งมั่นที่จะทำให้ประสบความสำเร็จคือ พัฒนาระบบการขนส่งทางรางให้เป็นการขนส่งหลักของประเทศนะครับ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย นายวีริศ อมรปาช ระบุว่า สืบเนื่องจากเมื่อปลายปี 2567 นายสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้เดินทางไปประชุมหารือร่วมกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม และโครงสร้างพื้นฐานที่ประเทศตุรกี พบว่าประเทศตุรกีมีโมเดลการสร้างรถไฟเองที่น่าสนใจนะครับ โดยได้รับความร่วมมือจากบริษัทสัญชาติอิตาลี ในการสร้างรถไฟร่วมกันที่ควรนำมาศึกษาเพื่อเป็นโมเดลในการสร้างรถไฟใช้เองในประเทศไทย ซึ่งจะลดการนำเข้า และเกิดการใช้ทรัพยากรในประเทศมากขึ้น ทำให้ต้นทุนค่าขนส่งของประเทศถูกลง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ รฟท.ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการร่วมกันกับสำนักงานวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบราง หรือสทร.เพื่อเร่งดำเนินการให้เกิดการผลิตรถไฟและหัวรถจักรขึ้นในประเทศไทย เพื่อทดแทนการสั่งซื้อนำเข้าจากต่างประเทศ เพื่อให้เกิดการพัฒนาการบริการขนส่งด้วยระบบรางของประเทศ มีความยั่งยืนอย่างเป็นรูปธรรมด้วยนะครับ ปัจจุบันบริษัทที่ผลิตรถไฟในโลกยังมีจำนวนน้อย ส่งผลให้อำนาจการผลิตอยู่ในมือของผู้ประกอบการจำนวนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งเป็นที่มาของการกำหนดราคาที่ค่อนข้างสูง ทั้งส่วนประกอบ การบำรุงรักษาอายุการใช้งาน โดยปัจจุบันมีการล็อกระบบซอฟต์แวร์ทำให้ผู้ซื้อต้องติดอยู่ในสัญญาเป็นระยะเวลาหลายปี ทำให้ต้นทุนค่าใช้จ่ายสูงเกินกว่าความจำเป็นด้วยนะครับ จากโมเดลของประเทศที่ประสบความสำเร็จในการผลิตรถไฟใช้เองอย่างประเทศตุรกี พบว่าผลจากการพัฒนาดังกล่าวส่งผลให้การผลิตรถไฟมีราคาถูกกว่านำเข้าจากต่างประเทศสูงถึง 20% และสามารถเพิ่มการใช้ชิ้นส่วนประกอบที่ผลิตในประเทศจากเดิม 10% เพิ่มขึ้นเป็น 75% ซึ่งจะเป็นโอกาสของผู้ประกอบการในประเทศ หรือซัพพลายที่เป็นพันธมิตรกับประเทศไทย ส่งผลต่อความมั่นคงทางด้านอุตสาหกรรมของไทยด้วยเช่นกันนะครับท่านผู้ชม ทั้งนี้ สทร.ภายใต้กระทรวงคมนาคม ได้กำหนดเป้าหมายในการผลิตรถไฟในประเทศให้ได้ 50 คัน ภายในปี 2570 เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซล DMU และเพิ่มเทคโนโลยีระบบไฮบริดเข้าไปด้วย ซึ่งรฟท.พร้อมจะเข้าไปมีส่วนในการสนับสนุนอย่างเต็มที่ โดยก่อนหน้านี้คาดการณ์ว่าภายในปี 2569 จะสามารถผลิตรถไฟต้นแบบออกมาเป็นคันแรกได้ ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนในการนำเข้าจากต่างประเทศได้ประมาณ 20% จากนั้นต้นทุนจะปรับลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการจะผลิตรถไฟใช้เองในประเทศนั้น ต้องอาศัยความพร้อมด้านเทคโนโลยีต่างๆร่วมด้วยนะครับท่านผู้ชม ขณะเดียวกันเร็วๆนี้รฟท.จะมีการลงนามบันทึกความเข้าใจกับกระทรวงอุตสาหกรรม ในกรอบการพัฒนาและใช้ผู้ผลิตชิ้นส่วนในประเทศ โดยตั้งเป้าใช้พื้นที่ของสถานีรถไฟมักกะสันในการเริ่มผลิต และคาดหวังว่าจะสามารถผลิตหัวรถจักรได้ภายใน 2 ปีหลังจากการลงนามร่วมกัน จากนั้นจะต่อยอดไปสู่ส่วนประกอบสำคัญอื่นๆต่อไป ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายที่กระทรวงคมนาคมตั้งไว้นะครับท่านผู้ชม อย่างไรก็ตาม ต้องยอมรับว่าปัจจุบัน เทคโนโลยีการผลิตของอุตสาหกรรมยานยนต์ อยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านจากเครื่องยนต์มาสู่ไฮบริดและไฟฟ้า ต้องก้าวให้ทันเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนี้ด้วยเช่นกัน เราจึงต้องมุ่งมั่นพัฒนาตั้งแต่ต้นน้ำ เพื่อให้ต้นทุนถูกลง และเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงระบบขนส่งสาธารณะอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยนะครับ นอกจากนี้สิ่งที่จะทำให้การพัฒนาและต่อยอด ด้านยานยนต์และระบบรางของไทย ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน คือการสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพขึ้นมารองรับการเปลี่ยนผ่านของเทคโนโลยีให้เพียงพอ เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายของประเทศ ในการพัฒนาระบบขนส่งทางราง ให้เป็นการขนส่งหลักของประเทศด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับการผลิตรถไฟใช้เองของประเทศไทยนะครับ จะเป็นข่าวดีในปี 2568 นะครับท่านผู้ชม รฟท.สร้างความมั่นคงทางรางไทย ดันไอเดียผลิตรถไฟใช้เองนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบ ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใด กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ